สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงก่อนเราจะย้ายเราก็มาลำเลียงการดูเฟอร์นิเจอร์ดูส่วนต่างๆของที่บ้านก่อนไว้เป็นที่ระลึกด้วยก่อนมุบย้ายนะคะ ว่าอะไรที่เราจะต้อง จัดการให้หมด ตอนนี้ก็เริ่มเป็นขยะนะคะ เพราะเริ่มมีการขยับขยายแล้ว แต่ยังไงเก็บไว้เป็นอนุสรณ์นะคะ คุณเปรมจะดูของก่อนย้ายว่าในสภาพของมันเป็นยังไงบ้าง แล้วหลังจากย้ายเราจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เป็นที่ระลึกค่ะ ที่นี่คือแมนชั่นนะคะ อยู่ใน ใจกลางสุขุมวิท 39 ลาก่อนนะ บ๊ายบายแล้วดูกันเพลินๆเลย หลังจากที่คุณเปรมย้ายอาจจะไม่ได้ตัดบางตอนออกไป เก็บมันไว้แบบนี้เลยนะคะ ก็จะฝากให้เพื่อนๆดูว่า ใน อพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการดูแลเฟอร์นิเจอร์ การเข้าอยู่อะไรต่างๆ เรามีของเราเราเอาไป แล้วเราก็จะต้องทำคืนให้เขาเป็นยังไง เราอยู่เรารักษาไว้แบบไหนค่ะ วันนี้คงแค่นี้ค่ะ ดูภาพยาวๆกันไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เปรมปวีร์ซังค่ะ
Vultures are circling me around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to fight, to fight goodbye.
อยู่มา 12 ปี 13 ปีได้นะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นในย่านนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับที่เนี่ยนะอยู่มาประมาณ 13 ปี ก็ทำไมถึงย้าย เปรมก็บอกได้เลยว่าตอนที่เราอยู่เนี่ย เพราะว่าเพื่อความสะดวกสบาย เพราะคุณสามีทำงานสามารถจะเดินจากตัวเมืองออกไปต่างจังหวัดได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีอาหารการกินได้ แต่หลังจากนี้แล้วเขาไม่จำเป็นแล้ว เขาพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ ก็มาอยู่ชานเมืองเพื่อสุขภาพที่ดีๆนะคะ
My life,
<laughs> รกมากเลยค่ะ ไปก่อนค่ะ
my life, the price is hard to fight, fight, goodbye. There's no air left to breathe. Shine a light I can see. I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.